ขั้นตอนการตัดเย็บกระเป๋าสะพายข้าง หนังแท้แฮนด์เมด หนังที่ผมเลือกใช้เป็นหนังวัวบาลองสีน้ำตาลเข้ม กระเป๋าใบนี้จะเป็นการเย็บด้วยมือทั้งใบ ขนาดของกระเป๋าความกว้างอยู่ที่ 9.5 สูง 10.5 การตัดเย็บกระเป๋าใบนี้เครื่องมือจะมีไม่กี่ชิ้น เพราะว่าเป็นงานแฮนด์เมดทั้งใบนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้เลยก็คือโต๊ะตัดหนังหรือแผ่นรองตัด คัตเตอร์ ไม้บรรทัดเหล็ก ค้อน ส้อมตอกหนังและกาวนะครับสำหรับท่านที่อยากจะทำเองนะโดยงานแฮนด์เมดหรืองานมือทั้งใบ อุปกรณ์ก็มีเพียงที่ผมกล่าวมาเท่านั้นเอง ส้อมตอกที่ผมเลือกใช้ในงานนี้จะเป็นส้อมตอกไดมอนด์นะครับ ขนาด 4 มิล ด้ายที่ผมเลือกใช้จะเป็นด้ายเทียนขนาด 1 มิล การเย็บก็จะมี 2 รูปแบบนะครับ เย็บด้วย 2 เข็ม แล้วก็เย็บถักขอบด้วยเชือกเทียน มาขั้นตอนการประกอบสายนะครับ สายเส้นนี้ก็เย็บมือทั้งใบเหมือนกัน เย็บมือทั้งเส้นนะครับ พูดผิด <laughs> ทั้งใบ แต่ก็เย็บมือทั้งใบทั้งเส้นละกันเนาะ สายจะมีขนาดความกว้างอยู่ 1.2 นิ้ว สายจะเป็น 2 เส้นนะครับ ยาวเมตร10 1 เส้น แล้วก็ 40 1 เส้นประกอบ มีสายรองบ่าให้สวยๆ งามๆ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กระเป๋าสะพายข้าง หนังแท้แฮนด์เมด